ไส้กรองแอร์เปลี่ยนเองได้ง่ายนิดเดียว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแอร์เราไม่ค่อยเย็นลมไม่ค่อยออก บางครั้งอาจจะเป็นไปได้ว่า ไส้กรองแอร์ มันอุดตันนะครับ มันมีฝุ่นเยอะ มันก็จะทำให้ลมออกน้อยแล้ว ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไส้กรองแอร์ ด้วยตัวเราเองนะครับ ไม่ต้องรอเข้าศูนย์เข้าอู่ให้เสียเวลา เพียงแค่เราไปซื้อไส้กรองตัวนี้นะครับ ที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์ ก็จะมีขายทั่วไปนะครับ ก็บอก ยี่ห้อบอกรุ่น ของรถเรา แค่นี้ก็ จะได้ไส้กรองมานะครับ ไส้กรองแอร์ ตัวนี้อันละ 50 บาทนะครับ ของ Toyota Altis 2017 นะครับ ก็ ราคาจะไม่แพง แต่ถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์ที่อู่ก็จะ ไม่ได้ราคานี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย อันดับแรกให้ถอดเก๊ะนะครับ ที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายของคนขับ ตอนนี้เราเปิดเก๊ะแล้วนะครับ ก็ จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านขวาอันนึง ตรงนี้นะฮะ อันนี้ด้านซ้าย นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้ เราก็ดึงออกนะครับ นี่แค่นี้เอง เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นเอามาวางข้างล่างนี้นะครับ วางไว้เลย ก็จะเจอ ฝา เปิดไส้กรองจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็กดเข้าไป นี่เห็นไหมฮะ ดึงออกมาได้เลย นี่ก็คือไส้กรอง ของเก่า ก็จะ มีฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ ไส้กรองนี้ประมาณ 10,000 กิโลเมตรก็จะได้เวลาเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ามันไม่สกปรกมากก็จะ สัก 20,000 ก็ได้นะครับ 20,000 โล แต่ว่า ประมาณ 10,000 โลเราก็ถอดไปเป่าลม เอาฝุ่นออกได้นะครับ แต่ห้ามล้างน้ำนะครับ อันนี้ ตัวใหม่นะครับ หันตัวหนังสือตัวเลข ขึ้นด้านบนแล้วก็อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ฝาครอบนะครับ ก็กดลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ประกอบเก๊ะเข้าไปนะครับ ลิ้นชัก ก็ดันลิ้นเข้าไปได้เลย นี่เสร็จแล้ว เราก็ประกอบตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิม นี่ เป็นอันเรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย